pixelpainter ผมกลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้ว มันเป็นเกมแนววาดรูปนะครับ เออ เดี๋ยวขอก่อนอื่นเนี่ย ขอเปลี่ยนชื่อก่อน นี่เป็นชื่อช่องเก่านะครับ นี่ต้องเปลี่ยนเป็น CG Epic Art ไอ้เหี้ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอเค ไม่รอช้าเราไปหาห้องเลยดีกว่าเนี่ย เปิดคลิปอย่างเร็วนะ มีโจทย์ไหนน่าเล่นมั่งนะ ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยชูวับชูวับชูวับโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในโจทย์ที่มีชื่อว่ากฎหมายอ่ะอ่ะตามที่ชื่อคลิปบอกนะครับ เราก็จะมาวาดเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่อง Squid Game <laughs> เกมจะเริ่มในอีกไม่ช้า โปรดให้ทุกท่านจงเตรียมใจ เออ ว่าแต่กฎหมายเนี่ยจะวาดเป็นอะไรดีวะเนี่ย นี่ไงพูดมากเป็นงี้แหละ อืม คิดออกละวาดเป็นพระเอกแล้วกัน โอ้ยไม่ได้เล่นนาน ทักษะอาจจะแข็งๆนิดหน่อยนะครับมือทุกคนก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับ ในมือถือในคอมก็สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ เจอกันได้อืมสีพื้นหลังเอาเป็นสีอ่อนๆแล้วกัน นี่ อุ้ยอันนี้เข้มไป เอาอ่อนกว่านี้ ไม่ใช่อันนี้ ด้านบนอีกนิดนึง เออ ประมาณนี้ ได้แล้ว หลังจากนั้นสีผิวของตัวพระเอกเราก็จะประมาณนี้เนาะ แดงๆส้มๆ หลังจากนี้ก็ถึงขั้นตอนวาดแล้วเออผมไม่มีแบบนะครับ คือจินตนาการเอา นี่คือโครงร่าง หลังจากนั้นเทสี เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นบ่อยมาก แบบเส้นมันไม่ต่อกันนะอ่ะ ได้แล้ว หลังจากนั้นก็เทสีลงไป เช็ดเก้เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> มันไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเส้นผมต่อแล้วกัน จำได้ว่าตรงนี้ผมมันจะแบ่งกันนะ ใช่ไหมใช่ไหมเออ ถามใครวะเนี่ย หลังจากนั้นเส้นผมก็จะโค้งๆเหมือนเส้นมาม่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปนี้จะเป็นยังไง ฉากนี้เป็นฉากตอนที่พระเอกเขาเล่นเกม อี ไอ โอ ยู ใช่ปะใช่ใช่ แล้วผมถามใครวะเนี่ย ผมจำได้อยู่นะว่ามีช่วงหนึ่งตอนที่พระเอกเขามองกล้องแบบนี้ เอาเป็นว่าจำได้แค่ไหน เอาแค่นั้นละกัน ช่อง YouTube เก่าเกมนี้ผมก็เคยลงนะ เออ คือเล่นบ่อยมากตอนนั้นอะ อู้สามสิบวิสุดท้ายแล้ว ผมยังวาดไม่ถึงไหนเลย แต่แต่แต่ดูหน้าเพลงกูก่อน <laughs> ถ้าเอามือปิดตาไว้เนี่ย เหมือนลุงข้างบ้านเป๊ะ เออ ยังวาดไม่เสร็จเลย ยังไม่ได้ทำเงาผมแล้วก็ใบหน้าเลย อืม เหมือนขึ้นนิดหน่วยแล้วหลังจากเติมหนวดเข้าไป เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วขอทำเงาใบหน้าก่อน อู้ไม่ได้วาดนานเป็นอย่างนี้นี่เอง จับเวลาวาดไม่ถูกเลย เอ่อ ถุงใต้ตา เออ ใช่ ถุงใต้ตาต้องมีเติม เติมเงาเข้าไปก่อน เฮ้ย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 เวลาจะหมด เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอาเท่านี้แล้วกัน <laughs> นี่ผมมาแข่งกับคนอื่นหรือมาแข่งกับเวลาวะเนี่ย เอ่อให้รูปไหนดีวะ อืมโอ้มีคนให้หัวใจเราเยอะอยู่ เออ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ชนะ เดี๋ยวผมให้รูปนี้แล้วกัน วาดได้มีสีสันมากนะฮะ ทีมต่อไป เอ่อ เดี๋ยวผมให้รูป เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย ผมไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวนะเว้ยอืมผมให้รูปน้องเหมียวแล้วกัน น่ารักมาก ถึงจะไม่ค่อยตรงโจทย์ก็ช่างมันเถอะ <laughs> เราก็ไม่ตรงโจทย์เหมือนกัน อู้โธ่ไอ้พวกจังไร <laughs> คิดได้ไงนะไอ้พวกนี้ โจทย์มันบอกว่ากฎหมายไม่ใช่หรอ เออ หวังว่าคลิปจะไม่ติดเหลืองนะ บางที YouTube อาจจะมองไม่ออกก็ได้ เออ ถ้า YouTube มองออกก็คิดซะว่าเป็นงานศิลปะแล้วกันนะครับ นะ นะ YouTube เออ รอบสุดท้าย อ้าว เฮ้ย รูปผมไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  เอารูปผมไปไหนวะเนี่ยทุกคน เอารอบที่หนึ่งแข่งผมได้ใจเยอะที่สุดไม่ใช่หรอ เฮ้อ เฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงล่ะทีนี้ จะเอาไงต่อดี เนี่ย มันไม่เห็นของผมเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ลุงผมหายเฉยเลย แต่ไอ้รูปตรงกลางนั่นอ่ะ โอ้โห ห้องนี้โคตรจังไร ห้องนี้เหมาะกับคนเถื่อนครับ อาจัดตกลงรูปผมหายจริงเว้ย เย่ผู้ชนะของเราก็คือตำรวจนะฮะ ชื่อเจ้าของไม่มี เฮ้ย รูปผมหายจริง โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลย อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแก้มือครั้งต่อไป โอเค โจทย์ต่อไปน่าจะเป็นครึ่งม้าครึ่งคน เอาเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวผมวาดเป็นทหารแล้วกัน ทหารชมพู ไอ้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นแหละ เออ เออ จินตนาการล้วนๆฮะ จำได้แค่ไหน <coughs> จำได้แค่ไหนวาดแค่นั้นนะครับ โอ้ มันก็ยากอยู่นะ ถ้ามีแบบจะง่ายกว่านี้ แต่ผมจำได้ว่ามันไม่ค่อยจะมีรายละเอียดเยอะเท่าไหร่ อาจจะง่ายต่อการวาดก็เป็นได้ โอเค เราเลือกสีแดงๆ ชมพูชมพูนะครับ ผสมกันนิดๆหน่อยๆ อืม ที่ผมจำได้คือมันไม่แดงเกินไป แล้วก็ไม่ชมพูเกินไป มันจะอยู่ระหว่างกลางใช่ปะเออ ถามใครอีกแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทหารชมพูของ Squid Game มันจะเป็นยังไง โอเค อันนี้ตรงโจทย์นะครับ หน้าที่เราก็จะวาดเป็นทหารชมพู แล้วก็แบบทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยอืองั้นก็รูปจะเป็นยังไง เรามารับชมกัน ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่เราจะต้องทำเงานะครับ หรือว่าแสงเออเงานั่นแหละ ผมก็ไล่เงาไล่สีตามสไตล์ของตัวเอง ระบายมั่วๆฮะทำแสงมั่วๆ เดี๋ยวมันก็สวยขึ้นเองอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนอะเออแปลกดี หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ เรายังไม่ได้วาดตัวเลย จัดเวลาวาดไม่ถูกจริงๆครับ ไม่ได้วาดนาน โอเค นี่ก็เริ่มสวยแล้วนี่ เฮ้ย ตรงกลางมีเส้นสีดำด้วยเนี่ย เออ ใช่ เกือบพลาดเวลา เออ ก็ว่าอยู่เนาะ ทำไมมันแปลกๆ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยวาดช้ามากนะครับ เพราะว่า เออ นานแล้วไม่ได้เล่น แล้วก็รู้สึกแบบไม่คุ้นชินกับปุ่มแล้ว แล้วก็เมาส์อะไรเงี้ย เออ ก็แปลกละ เฮ้ย เธอไม่บังสิ เออโอ้โห ผมยังไม่ได้ทำรอยพับรอยหอย <laughs> ผมยังไม่ได้ทำรอยเสื้อพับแบบเออ มันพับอะไรเงี้ย เออ ชิบหายแล้วเวลาจะหมดแล้ว ไอ้ตรงนี้ขอบขอบมันจะอ่อนนิดนึง แล้วก็ตรงกลางจะเข้มๆนะ เออ ตรงกลางมันต้องแบบเข้มๆนะครับ เออ ต้องเอา เอาให้มันเข้มๆเลย ทำไมยากจังวะเนี่ย เออ เอาอ่อนนิดนึง โอ้โห ไม่ค่อยถนัดเลย สงสัยต้องไปฝึกเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ขอเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ <laughs> อืม โอเค ประมาณนี้ แต่รอยพับเสื้อผมยังไม่ได้ทำเลย พื้นหลังก็ยังไม่ได้ทำด้วย เออ เวลาจะหมดแล้ว แต่ยังไงผมขอทำเส้นสักนิดหน่อยก็ได้ละ เออ ทำทำเส้นสักนิดหน่อยบนเสื้อ เออ ให้มันมีลายหน่อย โอเค เวลาหมดพอดีปะ เออ ผมไปกดโหวตให้คนนั้นเฉยเลย คือแบบคลิกเมาส์ค้างอยู่ไง อืม ไม่เป็นไร รูปเขาก็สวยแล้วก็ตรงโจทย์อยู่ เอ้ย แต่รูปเราก็ไม่ธรรมดา ดูดิ เออ ผมไม่รู้ว่าคนในนี้รู้จัก อ่า Squid Game หรือเปล่านะ เออ เอ้ย อ้า ไม่ นาย ไหนวาดอะไรวะเนี่ย ไปรูปนี้แล้วกัน ผมว่ารูปนี้มันคุ้นๆว่ะ เออ คุ้นๆนะ ใช่ มัน เราเจอเกมที่แล้วไม่ใช่หรอ เอา คนเดิมวาดรูปเดิม โธ่ โคตรจังไร เฮ้ย มีคนวาดน้องเหมียว Squid Game ด้วย เออ ไอ้สามเหลี่ยม ให้สามเหลี่ยมแล้วกัน ถึงจะไม่สวยก็เถอะ เราคือพวกเดียวกัน <laughs> ว่าไงหัวหน้า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลามก เดี๋ยวมันคือศิลปะ โอเค เกือบจะรอบสุดท้าย ผมรู้จักคนนี้นะ เออ <laughs> เห็นปะทุกคนทุกคนจำได้ปะโอเค ผมให้คน คนนี้แล้วกัน เออ คนนี้แล้วกัน เออ เดี๋ยวเอาคนนี้ให้แล้วกัน เออ เอากำลังใจให้เขาอ่ะ อือหือ รอบสุดท้าย ผมจะได้ที่หนึ่งปะเนี่ย โอเค เราดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม ถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเราจะยิงหัวทุกคน โคตรโหดนั่นไง ยังพูดไม่เสร็จเลย ใจเต็มเพียบซะแล้ว โอเค เวลาโหวตจะหมดแล้ว สาม สอง หนึ่ง เย่ เราได้ที่หนึ่งนะครับ อู้ได้ใจเยอะมาก ได้สามสิบเพชร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เราชนะหนึ่งรูป หนึ่งรูปแพ้ เอ้ย หนึ่งรูปหาย ไม่ได้แพ้ เออ มันหาย ถ้าไม่หายเราก็มีสิทธิ์ชนะนะ เพราะว่าตอนแรกเราได้ใจเยอะอยู่ เออ เราไม่ยอมอ่ะ เกมบั๊กเอง <laughs> เราไม่ยอม โอเค เดี๋ยวออกเกมก่อน ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเจ้ากันนะครับ อู้ เราได้เพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเพชร ขอไปโพสต์งานก่อน อ่ะ ไปที่บ้าน แล้วก็กดโพสต์ไปเลย นี่ ห้าสิบเพชรไปแล้ว ก็โพสต์อีกงาน นี่แหละ นี่มันหายอ่ะ เออ อาจจะโพสต์ไหมนะ เออ ไม่โพสต์ดีกว่า เอาโพสต์รูป เอาโพสต์รูปนี้ไหม เอารูปนี้ เอา เอารูปนี้ดีกว่า รูปนี้วาดนานแล้วนะครับ คือ Minecraft เนี่ย เออ วาดนานมากนะ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ รูปนี้ เออเพชรจะพอโพสต์อีกรูปไหมนะ รูปนี้เท่อยู่เหมือนกัน คล้ายๆ Squid Game นะครับ เดดพูลโพสต์ไหม เดดพูลอ่ะ โอ้ เพชรไม่พอ โอเค ช่างมันกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งคลิปผมจะขอวาดแค่สองรูปนะครับ ถ้ามันไม่ยาวเกินไป ทดลองไปก่อน ถ้าเขาหน้ามันสั้นเกินไปก็จะวาดสามรูปนะครับ คือช่วงเก่าผมวาดสามรูปนั่นแหละ เออ แต่ว่าคลิปนี้ขอเอาสองรูปแล้วกัน โอเค ถ้าชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เออ บอกด้วยก็ดี รักทุกคนครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งสู่ หนึ่งหมื่น ซับกันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ CG Epic art two.